เอ็นดูคลิปนี้ของน้องแอบิเกลเป็นงานมากทำพี่เบิร์ดหลงหัวปักหัวปำ น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยา เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักและพัฒนาการน้องเกลอยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียลใช้แววซุปตาร์แบบคุณแม่แล้วด้วย ที่ไม่ว่าจะไปไหนพาแต่งตัวลุคไหนก็เอาอยู่ ยิ้มแย้มแจ่มใสท่าโพสถ่ายรูปก็ยืนหนึ่งมากๆล่าสุดค่ะด้านโพลิพัฒน์จัดให้ได้เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักเมื่อน้องเกลเพิ่งจะตื่นและมาเจอกับพี่เบิร์ดธงชัยทางด้านพี่เบิร์ดได้อุ้มและถ่ายรูปร่วมกันน้องเกลจากที่ง่วงๆเมื่อเจอกล้องก็ยิ้มสวยโพสท่ารัวๆพร้อมโชว์ทำหน้าเป็ดให้ด้วยงานนี้พี่ๆแฟนคลับต่างเอ็นดูยิ้มรู้งานยิ้มออโต้ยิ้มธุรกิจกล้องมางานเดินดาราสาวที่มีอาการหาวนิดหน่อยทางด้านโพลิพัฒน์จัดให้ได้เขียนแคปชั่นไว้ว่ารสชาติของการเป็นซุปตาง่วงแต่ก็ต้องทำงาน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ